สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย หลังจากที่ห่างหายไป ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ คุณป้าก็ยังอยู่กับงานถักเหมือนเช่นเดิม ช่วงที่หายไปก็จะมัวยุ่งๆกับงานถักส่งลูกค้านะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่ไม่ได้มาลงคลิป นานเลยนะคะ เกือบ2เดือนนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้ว แล้วก็คลิปนี้คุณป้าก็จะมาชวนถัก อะไหล่ใบไม้ตัวนี้กัน ที่ถักออกมาแล้วจะสวยงามมากนะคะ เป็นคล้ายๆรูปหัวใจเนาะ ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นรายได้ให้กับเพื่อนๆนักถักได้นะคะ เราไปรับชมแล้วก็ถักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไหมที่คุณป้าใช้นะคะ คุณป้าใช้ไหม เส้น16 2 เส้นคู่กันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้ไหมเบอร์20ก็ได้นะคะ จะใช้ไหมอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก เข็มก็คุณป้าก็ใช้เบอร์2 1.5 มิลนะคะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการถักโซ่ เราจะเริ่มต้นโซ่7ก็รวบห่วงเป็นวงกลมแบบนี้ โซ่5 พัน2ครั้ง จิ้มลงในวงกลมเลยนะคะ พัน2ครั้งนะคะ โซ่3ทีนี้พัน3ครั้ง ถักไปด้วยกันเลยค่ะ ก็จะได้สูงขึ้นมาอีกนิดนึง โซ่3ทีนี้พัน4ครั้งนะคะ ก็จะได้สูงแบบนี้ โซ่สี่ ทีนี้พันสี่ครั้ง โซ่สาม พันสามครั้ง โซ่สามพันสองครั้ง จากนั้นโซ่ห้า แล้วเราก็จะรวบ ห่วงเข้ากับที่เราเริ่มต้นตอนแรกนะคะ ก็จะได้งานออกมาแบบนี้ ต่อไปนะคะเราจะโซ่สาม แล้วก็พันหนึ่งครั้งลงในช่องโซ่ห้า เก้าครั้งนะคะ ถ้านับตรงโซ่แรกนี้ก็เป็น10นะคะ พอได้ครบแล้วเราก็จิ้มลงตรงหลักนี้เลย อีกหนึ่งครั้ง พอมาช่องโซ่สามเราจะถัก พันหนึ่งครั้ง สี่หลัก ลงในช่องนี้สี่หลัก เราก็มาจิ้มลงในหลัก จิ้มลงตรงหลักนี้นะคะ เราจะนับแต่เฉพาะตรงช่องนี้เนาะ จะได้ไม่งงกันนะคะ ต่อไปก็ ตรงนี้ก็เป็นโซ่3นะคะ เราก็ จิ้มลง4ครั้ง พอครบ4ครั้งแล้วเราก็จิ้มลงในหลักนี้ จะเห็นว่าเราก็ถักได้มาครึ่งนะคะ ครึ่งซี่แบบนี้ ตรงนี้เราก็จะพัน1ครั้ง4หลัก พอได้4หลักแล้วเราจะโซ่3แล้วจิ้มลงในช่องเดิมอีก4หลัก จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จิ้มลงในหลักนี้ ตรงนี้ก็เป็นโซ่3เราก็จะพัน1ครั้ง4หลัก พอครบ4หลักแล้วเราก็จิ้มลงในหลักนี้ สังเกตว่า ครึ่งนี้ กับครึ่งนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ถักเหมือนกับฝั่งนี้เลย ตรงนี้ก็โซ่3นะคะ แล้วก็ พัน1ครั้ง4หลัก ตรงนี้ เราก็จะพัน1ครั้ง9หลัก แล้วก็จบงานนะคะ ครบแล้วนะคะ เราก็จะจบงานลงตรงโซ่3แรกนี้นะคะ เลื่อนห่วงเลย เห็นไหม เราก็จะได้งานแบบนี้ ต่อไปเราจะถักก้าน เราจะโซ่8นะคะ โซ่8แล้วเราก็จะถัก X ถัก X ไล่มาทั้ง8โซ่เลยนะคะ พอครบแล้วเราจิ้มลงตรงที่เราเริ่มต้นนี้นะคะ จุดเริ่มต้นเนาะของทุกแถว เลื่อนห่วง ต่อไปเราจะเริ่ม X ตรงนี้ เราจะถัก โดยรอบอีก1รอบนะคะ ถักไป 5x แล้วก็ทำเม็ดผักกาด โซ่3แล้วก็ย้อนลงมาจิ้มตรงนี้ เป็นเม็ดผักกาดแล้วนะคะ ถัก x ต่อไปอีก 3x พอ x ที่4เราจะทำเม็ดผักกาด ถักไปด้วยกันเลยนะคะ ตรงโซ่3นี้เราก็ถักไป 2x แล้วก็ทำปุ่ม หรือเม็ดผักกาดนะคะ แล้วจิ้มลงตรง ช่องโซ่3อีก 2x จะได้แบบนี้ พอมาลงตรงนี้อีก 2x ตรงนี้ก็จะเป็น 4x ฝั่งนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น 4x 4x ก็ทำปุ่มแบบนี้นะคะ เขาจะได้เท่าๆกันเนาะเวลาเรานับ ตรงนี้ก็จะ ลำบากนิดนึงนะคะ พยายาม เอ็กสุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจบงานตรงที่เราเริ่มต้นนี้ทุกครั้งเลยนะคะ เลื่อนห่วงแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ จะได้งานมาแบบนี้ นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้งานแบบนี้ สวยงามนะคะ สามารถนำไปตกแต่งชิ้นงานได้ หลายอย่างเลยนะคะ ค่ะ งานอะไหล่ใบไม้ของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้งานออกมาสวยงามแบบนี้ สามารถต่อยอดเป็นรายได้ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ งานตัวนี้จะถักขายก็ได้ค่ะ ถักแล้วก็โพสต์ขายนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆก็ช่วยกันแชร์ให้คุณป้าด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวคุณป้าจะหาใบไม้แบบอื่นมาลงให้ได้รับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ